สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู 6 เคล็ดลับเลี้ยงลูกรักให้มองโลกในแง่ดีนะครับแล้วก็คงอยากให้ลูกของเราเนี่ยเติบโตมามองโลกในแง่บวกนะครับ ไม่มองสิ่งต่างๆเป็นลบไปหมดนะครับ ทีนี้มีวิธียังไงเรามาดูกันครับ ข้อที่1นะครับก็คือไม่บ่นหรือโวยวายให้เด็กๆฟังนะครับ การที่เราบ่นและก็โวยวายให้เด็กฟังเนี่ยมันจะทำให้เด็กๆเนี่ยซึมซับพฤติกรรมของเรานะครับ แล้วเขาก็จะเติบโตมาเป็นเด็กที่ขี้บ่นแล้วก็ขี้โวยวายนะครับ ดังนั้นเราควรเลิกพฤติกรรมเหล่านี้ เรื่องที่2นะครับคือให้คุณค่ากับเรื่องเล็กๆนะครับ สอนให้ลูกรู้จักช่วยเหลือตนเองได้นะครับ ในกิจวัตรประจำวันไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดไฟในห้องนอน การเก็บที่นอน การล้างหน้าแปรงฟันให้เรียบร้อย ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องชื่นชมลูกรักทุกครั้ง หลังจากที่พวกเขาเนี่ยทำภารกิจต่างๆสำเร็จลุล่วงได้ด้วยตัวเองนะครับ แม้ว่าภารกิจนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม มันก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาทำได้นะครับ 3. สนับสนุนให้เขาลองเสี่ยงและกล้าทำในสิ่งที่แปลกใหม่ บางกิจกรรมเราก็เข้าใจได้ครับว่า เอ้ย อันนี้อาจจะทำให้ลูกได้รับบาดเจ็บนะครับ แต่ว่าเราควรจะปล่อยให้ลูกเนี่ยมีอิสระในการทำ และพวกคุณพ่อคุณแม่นะครับ คอยดูอยู่ห่างๆนะครับ เช่น การปล่อยให้ลูกน้อยเนี่ยเล่นคนเดียวที่สนามหลังบ้าน หรือปล่อยให้ลูกออกไปทัศนศึกษากับโรงเรียน โดยที่ไม่มีคุณคอยตามดู ให้พวกเขาเตรียมตัวรับมือกับความเสี่ยงหรือกิจกรรมที่ตื่นเต้นบ้าง เช่น การไปนอนค่ายพักแรม คุณไม่จำเป็นต้องกังวลหากลูกรักต้องลองทำสิ่งใหม่ๆนะครับ แล้วก็เพียงแค่ลูกกลับมาบ้าน แล้วก็พูดคุยอย่างภาคภูมิว่าพวกเขาได้เผชิญเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นใดมาบ้าง เรื่องที่4นะครับก็คือให้ลูกรักแก้ปัญหาต่างๆด้วยตัวเองนะครับ คุณอาจจะได้ยินว่าเด็กคนอื่นๆเนี่ยอาจจะวิจารณ์ลูกของคุณว่าอ้วนว่านิสัยไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ หยุดการที่เราจะไปแทรกแซงอาจจะแบบโทรไปหาผู้ปกครองของเด็กอีกคนนึงแล้วก็บอกว่าเฮ้ยลูกคุณทำไม่ถูกเลยอะไรเงี้ยอันนี้หยุดไว้ก่อนนะครับ ลองให้เขาแก้ปัญหาด้วยตัวเองก่อนนะครับ ถ้าเขาผ่านมาได้เนี่ยเขาก็จะมีความภาคภูมิใจในตัวของเขาเองครับ 5นะครับ คอยให้กำลังใจอยู่เสมอนะครับ เด็กบางคนเนี่ยพยายามอย่างมากกับการทำการบ้านนะครับ แล้วก็เด็กบางคนอาจจะฟูมฟายด้วยความขุ่นเคืองว่าเฮ้ยหนูโง่วิชาคณิตศาสตร์จังเลย ทั้งที่เขาอาจจะเรียนไปแค่ครั้งเดียวหรือ2ครั้งแค่นั้นเองนะครับ ซึ่ง น่าเสียดายที่ความล้มเหลวเพียงครั้งเดียวเนี่ยอาจจะทำให้ลูกรักเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าเป็นปมด้อยของตัวเขาเองอย่างถาวรนะครับ เพื่อป้องกันลูกรักจากข้อสรุปเหล่านั้น คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องพยายามเปลี่ยนทัศนคติของลูกรัก สร้างกรอบความคิดใหม่ในด้านที่ดีให้กับลูกนะครับ 6. สอนให้ยอมรับความจริง ในบางครั้งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะคอยให้กำลังใจลูกด้วยความรัก และมองโลกในแง่ดีเกินไป ซึ่งในบางครั้งเนี่ยก็กล่าวเกินจริงในเรื่องที่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะส่งผลให้ลูกเผชิญกับความผิดหวังอย่างรุนแรงได้ในภายหลังนะครับ ดังนั้นทุกคำปลอบโยนเนี่ยควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง เพื่อให้ลูกรักเนี่ยสามารถรับมือกับความผิดหวังหรืออะไรที่อยู่เหนือความควบคุมได้ ครับ นี่ก็เป็นสาระดีๆจากเพจ Mind Kids นะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลจาก Minor Smart Kid นะครับ แล้วก็รูปจาก Pixabay แล้วก็ Freepik นะครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ